สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ค่ะ สถิตในราศีดังกล่าวดูควบคู่ได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับหลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกคุณเป็นชาวราศีกันที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้ใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับเลยนะคะ อ่ะ มาดูกัน ขอไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นยังไง ได้ไพ่เจ็ด อืม คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้ หรืออยู่บนความสัมพันธ์ที่ใครสักคนที่อาจจะอยู่ต่างประเทศ คนที่ทำงานในโรงพยาบาล คนที่ทำงานเกี่ยวกับสายการบิน คนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือหมายถึงความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้ว แต่มันกำลังจะมีการเริ่มต้นขึ้นใหม่ เพราะสำหรับนี้คือ Death เท่ากับ Rebirth เป็นการตายที่ไม่ตายจริง <laughs> ไม่ตายจริงนะ ไหนดูซิ ขอไพ่ให้สถานการณ์ในอดีตของชาวราศีกันลัคนากันหน่อยค่ะ อืม มีไนท์ถือถ้วย ควีนถ้วย หนึ่งถ้วย อืม หนึ่งดาบ มันเป็น มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์เหมือน เหมือนก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้มีคนพยายามที่จะเข้ามาง้อเข้ามาขอคุย แต่ว่าในเลเวล ในเลเวล คนละอันกัน กับคนที่ที่มีประเด็น เอ่อ ควีนถือถ้วยเนี่ย เลเวลเดียวกับเขาคือคิงถือถ้วย แต่อีกคนนึงเนี่ย มีคนเข้ามาใส่ความพยายาม เข้ามาชอบ เข้ามารัก เข้ามา เข้ามาแสดง เข้ามาแสดงออกว่าจีบ อืม ว่าจีบ ว่าชอบนะ ว่ารู้สึกดีนะ แต่ว่าผลที่ได้จากการตอบรับมันคือเหมือนประมาณว่าโป๊แตกว่าเป็นได้แค่เพื่อนอะไรเงี้ย อาจจะมีการตัด มีการบล็อกไปเลย กับความสัมพันธ์นี้ด้วย ด้วยความที่งุนงงกับคนที่เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ว่าฉันทำอะไรผิดทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เธอก็ชอบฉันไม่ใช่หรอ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันน่าจะไปได้ในทิศทางที่ดีไม่ใช่หรอ แต่ทำไมอยู่ดีเหมือน เหมือนแบบไม่ ไม่ ไม่รักไม่ชอบแล้วหรอ เหลือแค่เพื่อนแล้วหรอ หรือว่าไม่เอาแล้วเลย แล้วยิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เนี่ย เป็นไพ่ The World เนี่ย ในบางท่านมีความรู้สึกเหมือนความรักนี้มัน มัน มันจบไปเลยอะ มันจบไปจริงๆแน่ๆ มันพัฒนาต่อไม่ได้แน่ๆ อะไรเงี้ย ไม่รู้สิ เหมือนประมาณว่าอาจจะมา มา มารัก มารู้สึกชอบในวันที่มันสายเกินไปแล้วหรือเปล่า มาแสดงออกในวันที่มันสายเกินไปแล้ว จนอีกคนนึงไม่ได้อยู่รอฟังหรือเปล่า อ่ะ สถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงอะคะ การลัคนากันคุณกับเขาอะ เก้าเหรียญ สามถ้วย คิงถ้วยและไพ่สี่ดาบ หน้าไพ่เนี่ยมีคนพร้อมที่จะ มีความรักมากเลยนะ แต่อีกคนนึงก็อาจจะยังโสดๆอยู่ มันก็เลยเป็นช่วงจังหวะที่แน่นิ่งเหมือนแบบเข้ามาสิฉันพร้อมที่จะรักแล้ว พร้อมที่จะมีความสุขแล้ว อะไรอย่างเงี้ย หรือพร้อมที่จะมีความรักความสัมพันธ์อีกครั้งแล้ว แต่ว่าณเวลานี้คุณยัง อยู่นิ่งๆอยู่เลย อาจจะยังคิดถึง แล้วกลัวเนี่ยแหละ กลัวในสิ่งที่มันจบลงไปแล้ว มันจะฟื้นกลับ ขึ้นมามีชีวิตอีกรอบหรือเปล่า นะคะ อ่ะ ดูกัน ขอไพ่ความคิดความรู้สึกชาวราศีกันลัคนากัน คุณรู้สึกไงกับเขาคะ ก็ยังได้ไพ่สามถ้วยอะ อืม เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ คู่กรณีคุณเป็น สิงห์ เป็นกรกฎได้ นะคะ เป็นสิงห์ เป็นกรกฎได้ เออ แล้วดูเขาว่าเขารู้สึกไงกับคุณ แล้วเดี๋ยวเราอ่านทีเดียว อืม ควีนดาบ ทำไมเขาดุจัง <laughs> เดวิล อืม มา จากหน้าไพ่แล้วนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ อ่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ ถ้าคุณเป็นผู้ถูกกระทำก่อน คุณค่อนข้างรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆเลยนะ คุณอยากกลับไปคืนดีกับเขาอะ คุณรู้สึกคิดถึง ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามา แล้วณเวลานี้เนี่ยคุณค่อนข้างไม่มั่นใจว่าเขายังรู้สึกโอเคกับคุณอยู่ไหม แต่คุณยังรักเขาอยู่ คุณยังชอบเขาอยู่ อืม ในกรณีที่คุณเป็นผู้ถูกกระทำนะ คุณยังรู้สึกรักเขาอยู่ ชอบอยู่ แล้วถ้าคุณเป็นผู้กระทำเองอะ มันคือความสัมพันธ์ที่ คุณ คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ต่อให้ระยะเวลานานแค่ไหนมันมีความผูกพันอยู่ตรงนี้จริง แต่ว่ามันเป็นได้แค่เพื่อนนะ มันจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นครอบครัวมันยาก เพราะว่าดูจากฐานะด้วยแล้ว ดูจากความเป็นอยู่ของครอบครัวหรือองค์ประกอบโดยรวมแล้วว่า การที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ลงเอยกับคุณมันก็เป็นเรื่องที่ยาก หรือถ้าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวของเขาอยู่แล้ว มันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ นะคะ มันยิ่งมีปัญหา มันยิ่งเป็นประเด็น แล้วหลายๆอย่างเนี่ย คุณไม่ได้คิดกับเขาคนนี้ แบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะ offer ความรักความสัมพันธ์ให้คุณมากสักแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถไปต่อคนคนนี้ได้ เพราะคุณไม่ได้คิดอะไรกับเขาตั้งแต่แรก โอเคปะ มาดูฝั่งเขา แล้วถ้าเขาคือผู้ที่ ถูกกระทำ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำ เขาเหมือนคนที่คิดได้ละ ในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ว่า ตลอดระยะเวลาที่ที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่ร้ายขึ้นเรื่อยๆ เขาสัมผัสได้ถึงการประชดประชัน การมีนิสัยที่ ที่เรียกว่าไงอะ นิสัยที่คุณไม่แสดงกับคนอื่นๆ แต่คุณแสดงกับเขา แบบนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็อยากให้มันจบลงไปนะ อยากที่อยู่ห่างๆ อยากจะได้โอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ ไม่อยากที่จะกลับไปอยู่กับอะไรที่มัน ลำบากมาติดค้างอีกต่อไปแล้ว ในส่วนถ้าเขาเป็นผู้ที่ถูกกระทำใช่ไหม แล้วถ้าเขาคือผู้ที่กระทำอะ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูก ถ้าเขาผู้ที่กระทำเองมันคือความสัมพันธ์ที่เขาบอกว่าเขารู้เท่าทันคุณแล้ว ว่าความสัมพันธ์นี้ต่อให้อยู่ไปนานแค่ไหน เขาก็คงเป็นได้แค่ตัวเลือก เป็นได้แค่ คนที่เหมือนเวียนเข้าไปในชีวิตคุณแล้วอยู่ได้แค่ตรงนั้น เพราะคุณจะไม่ปล่อยให้เขาเข้าไปได้มากกว่านี้ บางท่านถูกโยงเข้าไปเป็นความสัมพันธ์แบบ third party หรือ friend with benefit ได้ด้วย ซึ่งเขาไม่ได้อยากจะคาดหวังในการอยู่ตรงนั้น เขาจึงเลือกที่จะ move ออกมา ส่วนหนึ่ง ถ้าเขาเป็นคนที่ มองโอกาสนี้ แล้วเขาทำให้คุณเจ็บ คือเขา เขาก็ อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้ให้ได้เต็มที่แค่คนที่เป็น friend with benefit จริงๆ มากกว่านี้ให้ไม่ได้ เพราะหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่ชีวิตแล้ว หรือสอง ไม่เป็นไรนาความสัมพันธ์นี้เรามากันแค่เล่นๆ อะไรแบบนี้ ได้ด้วยดูแล้วกันว่าคุณอยู่ฝั่งไหนนะคะ อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนาะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นลักษณะคู่กรรม แล้วมีโอกาสวนกันกลับมาเจอกันอีกครั้งด้วยนะเนี่ย ราศีกันคุณกับเขาอะ อืม ไม่ใช่คู่บุญนะ อืม อยู่ด้วยกันแล้วมันก็ หน่วงหน่วง มันก็ บางท่านคิดถึงมาก บางท่านแบบร้อน อยู่ไม่ค่อยได้ทรมาน มีความรู้สึกเหมือนแบบ มันไม่มีความสุข เป็นการมี มี มีคู่ที่ไม่มีความสุข เป็นการบอกคนอื่นว่าเรามีแฟนนะ แต่เราไม่มีความสุข เหมือนไม่ค่อยเต็มใจโชว์เท่าไหร่ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้อะ อ่ะ แนวโน้มสิ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงคะ คุณกับเขา แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ กัน อืม มันยังมีคนโฟกัสกับเรื่องอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ ระแวงอยู่ตรงนั้น แต่มันมีความคิดถึง คนใดที่ได้บล็อกก็ยังคงบล็อกต่อไป ยังไม่มีการปลดบล็อกอะไรใดๆเกิดขึ้นนะคะ ยังคงบล็อกต่อ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเคยสร้างบาดแผล ความเสีย ความรู้สึกกันมานานน่ะ ถึงแม้จะคิดถึงกันแค่ไหนนะ แต่มันไม่มีคนยอมลดการ์ดลงเลยอะ อืม เพราะมันคงเจ็บจริงๆ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ มีไนท์ถือถ้วย เด็กถือถ้วย มันเป็นไพ่ของคนที่อยากให้มีการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันบ้าง ง้อกันบ้างก็ได้ ถึงแม้จะแสดงออกบ้าง แสดงไม่ออกบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็อยากให้มีการง้อกัน มีการพูดกันคุยกัน เอาง่ายๆยังคงถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ แต่ว่าอาจจะพัฒนาเต็มลูปในเวลานี้ไม่ได้เท่านั้นเอง นะคะ แล้วเขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ หน้าไพ่แล้ว หน้าไพ่แล้ว อืม ตัวเขาเองพยายามที่จะซุ่มในการแสวงหาคนใหม่ๆในชีวิตของเขาอยู่นะ ใครสักคนที่สามารถพัฒนาได้จริง แต่ว่า ถามว่าคุณจะมีโอกาสรู้ไหม ถ้าเขาบล็อกคุณไปคุณก็คงไม่รู้ เพราะว่า เขาเลือกที่จะปิดกั้นการรับรู้ ของคุณด้วยหรือเปล่า มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันไม่ค่อยเห็นชีวิตของกันและกันสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าคนด้านหน้าได้หน้าไพ่นี้จะเป็นแบบนั้น มีเกณฑ์จะได้ปรับความเข้าใจหรือคอมมิตเมนต์กันไหมอะคะ อืม หน้าไพ่เนี่ย มันเป็นลักษณะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัดแล้วตัดเลย มันก็คือได้ตัด แต่ถ้าคุณมีความเมตตาปราณีอยู่ซึ่งกันและกันบ้าง โอกาสในการที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกันมันยังมี สำหรับความสัมพันธ์นี้ถึงบอกว่า Death เท่ากับ Rebirth บางอย่างบางคนมันได้กลับมาเนี่ย อาจจะไม่ใช่ในสถานะแฟน แต่เป็นในสถานะเพื่อนได้ ในสถานะคนรู้จักหรือกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันได้ เพราะว่าสถานะความสัมพันธ์ในโลกนี้ไม่ได้มีอยู่แค่สถานะเดียว นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ Empress นะคะ แปดถ้วยนะคะ สิบไม้เท้า Justice หน้าไพ่เนี่ยมันชัดเจนเลยว่า ตั้งแต่ที่มี ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาใครก็ตาม ใครที่เป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันทำให้รู้เลยว่าคนที่เดินออกไปคือตัวจริง อืม จากสถานการณ์นี้นะ มันทำให้รู้เลยว่าคนที่เดินออกไปคือตัวจริง ยังคงคิดถึงอยู่ ยังคงอยากได้ความสัมพันธ์ดีๆนี้ไว้อยู่นะคะ เนาะ อืม ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม อืม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนี้ให้ได้ การที่ถึงแม้ปัจจุบันตัวเราจะโสด มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้เป็นคนที่มีค่า เมื่อณวันหนึ่งอ่ะ คุณรู้ไหมว่าการเป็นคนโสดของคุณ โสดอย่างมีความสุข โสดอย่างคนที่ดูแลตัวเองได้ โสดอย่างเป็นคนที่ ดูมีความสุขกับการโสด ดูมีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเอง มัน มันคือมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มาก จนคนอื่นแบบดูแล้วก็แบบ เออ อยากมีความสุขแบบนี้บ้างจัง ในหลายๆท่าน ลองพิจารณาดูให้ดี ถ้าคุณคือคนที่โสดอยู่อะไรอยู่แล้ว แล้วยังคงคิดถึงคนคนนั้นอะไรเงี้ย สถานะความสัมพันธ์มัน ถ้าสมมติว่าอยู่ตรงนั้นแล้ว การมีคู่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด คุณสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนโสดได้ คือดำเนินการทำอะไรด้วยตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่เหมือนไปหาคนใหม่นะ คนละเรื่องกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ โอเค สิ่งที่ไพ่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ มันมีการรอคอยกันอยู่ตรงนี้จริงๆนะ เพราะว่ามีใครคนหนึ่งที่มองเห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันมีค่า บางท่านเรื่องเงินเรื่องฐานะเป็นตัวแปรได้ บางท่านแค่มองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีค่าก็มากพอละ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันขาดการดูแลเอาใจใส่อะค่ะ มันรอจนเหมือนต้องรอให้ความสัมพันธ์มันตายลงไปก่อน มันถึงได้มีการคิดได้ว่าคนที่จะต้องรักษายังไง คิดถึงยังไง ทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นั่นเอง มันยังคงมีการส่องอยู่นะ คง ยังคงคิดถึง หวนถึงและลึกถึงอยู่ แต่ว่าเรื่องของศัตรู เป็นศัตรูกันเองอ่ะ มันไม่มีนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องดู ดูให้ดีว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย คนคนนี้เขามีผลกับชีวิตเรายังไง เขาทำอะไรให้เราไว้บ้าง ไพ่บอกคุณสามารถเลือกทางเดินได้ว่าคุณต้องการวางคนคนนี้ไว้ในสถานะไหนเพื่อยังมีกันและกันต่อไปสำหรับคนเก่า ในส่วนของคนอยากมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ คุณสามารถมีได้ คุณสามารถมีได้ เมื่อคุณลืมคนเก่าได้อะ แล้วก็ไล่พลังงานเก่าๆทิ้งไป ความสัมพันธ์ที่ดีพลังงานใหม่ๆกับคนใหม่มันจะได้เข้ามานั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ